ยังมีปลาทองปลากัดปลาหางนกยุงด้วยนะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ส่วนถ้าตัวเล็กขนาดนี้แรกคลอดเราไม่ได้แบ่งนะคะเป็นไซส์แบบสองสัปดาห์ขึ้นไปจะพยายามคัดไซส์ให้ให้เลือกเลยแบบราคาเบาๆเนี่ยแหละ
จะมี
ไม่ถึงหนึ่งร้อยสักกระตัวนะคะ ในชุดแรกๆนะ ส่วนปลาบุญรูนก็จะเป็นไซส์นี้กันซะส่วนใหญ่นะคะ ท้องหมดทุกตัวแล้วเรียบร้อยรับประกัน ทุกวันนี้ก็คือคลอดทุกวันนะคะ ที่เด่นๆเลยที่เรามีนะก็จะเป็นสีวัว แต่ว่าค่อนข้างดำนะชุดนี้ ส่วนพ่อเขาก็จะเป็นแพทนะคะ เราผสมไว้เป็นแพทเพื่อนๆก็ไปลุ้นเอาว่าจะคลอดออกมาเป็นสีเหมือนพ่อเหมือนแม่หรือว่าจะเป็นสีผสมที่เราผสมไว้ก็จะมีแบบแพทธรรมดาแพทบ่วงแล้วก็วัวแพทไว้นะคะ
พ่อพันธุ์
เพื่อนๆก็ไปลุ้นเอาแต่ว่าท้องทุกตัวแน่นอนที่มีแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นสีวัวที่เห็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นแพลตินัมไซส์นี้เลย มีสีขาวมาแจมด้วยนิดหน่อย แล้วก็สีอื่นๆ ก็ต้องรอคัดนิดนึงนะคะ แบ่งๆกันมาเลี้ยงเพราะว่าพื้นที่จำกัดมากๆ
อ๋อและที่สำ